สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ Pick a Card นะคะ ในหัวข้อที่ลูกดวงขอมานะ วันนี้เราจะมาทำในเรื่องของ เวลาเขาส่องโซเชียลของเราเขารู้สึกอย่างไรนะคะ ก็จะมีวันนี้จะมีไพ่ให้เลือกทั้งหมดสองกองนะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง หนึ่ง สองนะคะ คิดถึงหน้าใครคนนั้นที่คุณอยากถามถึงมากที่สุดนะคะ แล้วค่อยๆลืมตาช้าๆ แล้วก็เลือกเอ่อการ์ดรูปภาพนะคะ ที่รู้สึกว่ามีพลังงานดึงดูดคุณมากที่สุดนะคะ เลือกได้แล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาอ่านไพ่กองแรกกันนะคะ อันนี้กองที่หนึ่ง เห็นไหมเอ่ย นะ ให้กองที่หนึ่ง ก่อนที่เราจะไปดูว่าเวลาเขาส่องโซเชียลเราเนี่ย เขารู้สึกอย่างไร เราไปดูก่อนว่าเขาอะส่อง เราในโซเชียลหรือเปล่านะคะ เขาคนนั้นนะคะของคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ เขาส่องคุณในโลกโซเชียลไหม แปดไม้เท้า น่าจะมีการส่องนะคะ มีการดูคุณตลอดว่าคุณโพสต์อะไร คุณทำอะไร มีการเม้นคุยกับใครไหม มีการสื่อสารกับใครไหมนะคะ สองดาบเนี่ย ส่องตลอดแล้วก็คิดมากอะค่ะ เหมือนเก็บเอาไปคิดเวลาคุณมีใครมาเม้นหรือว่าคุณคุยกับใครนะคะ ส่องแบบนิ่งๆเงียบๆนะคะ แบบไม่ได้เปิดเผยอะไรนะ ไม่ได้แสดงออกว่าส่องด้วยนะคะ ในเมื่อเขาส่องแล้วอะเดี๋ยวเรามาดูว่า เขาส่องอะเขาแล้วเขารู้สึกอย่างไรนะคะ คนที่เลือกไพ่คนคนนั้นของคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งอะเขามาส่องโลกโซเชียลของคุณนะคะ แล้วเขารู้สึกอย่างไร เขารู้สึกอย่างไร Tower รู้สึกว่ามันมีเหตุการณ์บางอย่าง หรือว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นอย่างกระทันหันทำให้เขารู้สึกว่า มันแบบช็อกอะค่ะ หรือประหลาดใจนะ ไปดูว่าเรื่องอะไร อ้อสองถ้วย เขาคิดว่าอาจจะมีการแบบส่องไปส่องมาแล้วเกิดรู้สึกดีกับคุณมากๆ ชอบคุณมากๆ หรือว่ารักคุณมากๆ แบบช็อกช็อกแบบไม่ได้ตั้งตัวหรืออาจจะไปเห็นคุณแวบแรกแล้วคุณเป็นรักแรกพบของเขาก็ได้นะคะ หรืออีกกรณีนึงถ้าคุณมีแฟนอยู่แล้วอ่ะ เขาอาจจะมาส่องแล้วพบว่าคุณมีแฟนนะ Queen of Swords เขาอาจจะมีความรู้สึกว่าเอ้ยคุณเป็นคนที่แบบตรงไปตรงมาชัดเจนอะ แล้วมีความแบบมุ่งมั่นเป็นคนที่แบบ เหมือนเด็ดขาดอะค่ะน่ากลัวน่าเกรงขามนะเป็นคนที่ค่อนข้างจะจริงจังกับชีวิตด้วย ถ้าถามว่าส่องแล้วเขารู้สึกอย่างไรเขารู้สึกว่าคุณอะเป็นคนที่มีความชัดเจนในตัวเองดีแล้วมันมีความรู้สึกประทับใจมันมีความชอบแบบกระทันหันหรือว่า เขาอาจจะไปพบว่าคุณมีแฟนอยู่แล้วแล้วก็ขึ้นสถานะชัดเจนก็ได้นะแล้วเรามาดูว่าหลังจากส่องแล้วอะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะเขาจะทำยังไงต่อไปนะคะ หลังจากส่องแล้วเขาคนนั้นจะทำอย่างไรกับความสัมพันธ์ต่อไป เจ็ดดาบ ก็น่าจะเป็นการส่องไปเรื่อยๆแอบส่องแอบส่องไปเรื่อยๆแอบส่องไปแบบละเอียดที่สุดเท่าที่จะละเอียดได้นะคะ สี่ถ้วยเรามองว่าเขาจะเป็นการส่องอย่างเดียวอะค่ะคนคนนี้เป็นชอบส่องนะชอบส่องแบบเงียบๆแล้วก็เก็บไปคิดคนเดียวอะค่ะแล้วก็บางทีก็คิดมากเกินไปด้วยนะ เนี่ยห้าเหรียญถ้าเขาค้นพบว่าคุณมีแฟนมีคนรักหรือว่าคุยคุยกับใครอยู่จริงๆอะเขาอาจจะเดินจากไปนะคะ แล้วเราไปดูว่า เออสุดท้ายแล้วอะคุณกับเขานะคะ จะได้คบกันไหมนะก่อนที่จะได้คบไปดูว่าเขาชอบคุณไหมดีกว่าเนาะแต่จริงๆเราก็มองว่าเขาชอบคุณนะ เรามาเรามาดูว่า เขาคนนั้นของคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะเขาชอบคุณไหม เออ Queen of Pentacles เขาน่าจะแบบรู้สึกดีกับคุณนะมีความมั่นคงกับคุณแต่ว่านิ่งๆไม่แสดงออกนะคะ เจ็ดดาบเป็นการแอบชอบแบบเงียบๆอะค่ะไม่ได้แสดงออกอะไรอะมากอะ Tower แล้วก็เป็นการแบบแอบชอบอย่างกระทันหันด้วยนะถามว่าเขาชอบคุณไหมเขาชอบคุณนะคะ แล้วมาดูว่า คุณกับเขาอะจะได้คบกันไหมนะคะ หกเหรียญเขาอาจจะหาวิธีแบบเข้าเข้าเข้าหาคุณแบบเนียนๆอาจจะมาคอยคอมเมนต์มาคอยแนะนำมาคอยให้ความช่วยเหลือนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นความสัมพันธ์ที่เหนื่อยอะเพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าเขาเป็นฝ่ายแอบชอบคุณเนาะการที่แอบชอบมันก็จะเหนื่อยเพราะว่าคุณก็อาจจะไม่รู้อะว่าเขาแอบชอบคุณเหมือนกันแล้วเขาแบบอาจจะมีวิธีแสดงออกของเขาอะซึ่งคุณอาจจะรับรู้ไม่ได้แต่เขาคิดว่าเขาพยายามมากๆแล้วอะ เนี่ย ก็เพราะว่าเขามีความพยายามในแบบที่มีฟอร์มอะค่ะ ในแบบรูปแบบของเขานิ่งๆเงียบๆ บางทีการแสดงออกของเขาอะมันก็ไม่ได้ชัดเจนจนเรารู้อะค่ะ แต่เขาแต่ว่าในความคิดเขาอะเขาหมายเขาคิดว่าตัวเขาอะพยายามเต็มที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่า อันนี้เราถามว่าสุดท้ายแล้วคุณจะได้คบกันไหม เรามองว่ายังไม่ได้คบนะคะ เพราะว่าเขาเองอ่ะก็ไม่ได้แสดงออกให้คุณรู้มากเท่าไหร่อ่ะ เหมือนกับเขามีฟอร์มฟอร์มมากอยู่พอสมควรนะคะ เรามาดูเรามาให้ไพ่นางฟ้านะคะ สรุปความรักของคุณกับเขากันดีกว่านะคะ ว่าความรักของคุณกับเขานะคะ จะเป็นอย่างไร ให้นางฟ้าจ๋าสรุปความรักของคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งให้หน่อยนะคะ Forgiving and learning นะคะ เขาบอกว่าลืมปัญหาต่างๆ ลืมปัญหาเก่าๆ ให้มองที่ปัจจุบันนะคะ อย่าไปมองที่อดีตนะ ให้มองเหตุการณ์ณตรงหน้าสถานการณ์ตรงหน้านะคะ ไม่ว่าเมื่อก่อนเขาจะเป็นยังไง เขาจะเป็นมนุษย์หินเป็นคนเย็นชาเฉยชาอะไรก็แล้วแต่ ให้คุณลืมมันไปนะคะ แล้วให้มองที่ปัจจุบันนะ ว่าเขาอาจจะเปลี่ยนไปแล้วนะคะ Children เขาอาจจะแบบมีความเป็นเด็กสูง มีความเอาแต่ใจสูง หรือคุณอาจจะเป็นคนที่มีความเอาแต่ใจสูงก็ได้ หรือว่าไม่คุณก็เขานะคะ มีอายุที่น้อยกว่า หรือบางคนอ่ะมีลูกติดก็ได้นะ มันเป็นความสัมพันธ์แบบยังเป็นเด็ก หรือว่าเป็นการเริ่มต้นนะคะ คุณต้องมองปัจจุบันให้มากที่สุดนะ เพราะว่าถ้าไม่งั้นนะคุณก็จะไม่รู้อะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ คุณอาจจะไม่รู้จริงๆก็ได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู ข้อความที่เขาอยากบอกคุณนะคะ หกข้อความที่เขาคนนั้นอยากบอกกับคุณคืออะไร ความฝันที่กลายเป็นจริง เขาไม่อยากให้มันเป็นแค่ความฝันนะ การพบคุณนะมันคือความฝันที่กลายเป็นจริงของเขานะ โปรดบอกฉันว่าคุณรู้สึกอย่างไร เขาไม่รู้เลยอะค่ะว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขานะคะ จงรักคนที่เขารักคุณ เพราะเขาแอบชอบคุณมานานแล้วว่า แต่คุณไม่ได้เห็นเขาสักทีหรือเปล่า หรือเขาแสดงออกไม่ชัดเจน จะรักคุณตลอดไป คุณอยู่ในใจฉันเสมอ แล้วทำไมไม่แสดงออกให้ชัดเจนกว่านี้เนาะ จะได้สมหวังกันไปแล้วเนี่ย คุณทำให้วันของฉันเป็นวันพิเศษ คือเขาค่อนข้างที่จะรักและชอบคุณมากเลยนะคะ แต่ว่าการแสดงออกของเขามันไม่มากพอนะ คุณต้องไปลองสังเกตดูนะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่แสดงออกน้อยอะค่ะ ก็สรุปว่าเวลาเขาส่องโซเชียลของเราอะเขารู้สึกอย่างไร เขารู้สึกว่าคุณเป็นรักแรกพบ หรือเกิดอาการรักคุณอย่างกระทันหัน หรือว่าอยู่ๆก็ชอบคุณขึ้นมา เพราะเขามีความรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้แหละใช่ คนนี้แหละแบบตรงกับสเปค แต่ว่าเขายังไม่แน่ใจว่าคุณอะมีคนรักอยู่หรือเปล่า เพราะว่าเขากลัวว่าคุณอะมีความรักมีคนรักหรือแบบเขาไม่รู้จะแสดงออกยังไงให้คุณรู้อะค่ะเนาะก็เอาใจช่วยนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งขอให้คุณมีความสุขสมหวังนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ฝากแชร์ฝาก subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ เห็นหรือเปล่า เวลาเขาส่องเราในโลกโซเชียลเขารู้สึกอย่างไร แต่ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนว่าเขาส่องเราหรือเปล่านะคะ Judgment ก็มีโอกาสที่เขาจะส่องเขาจะสืบเขาจะดูนะ เหมือนมีการแบบติดต่ออยากติดต่อสื่อสาร หรือมีการมาอ่านคอมเมนต์มาอ่านโพสต์เราบ้างนะคะ Lover มันเหมือนไม่ได้แบบเหมือนมองเราเป็นแบบ เป็นทางเลือกเป็นตัวเลือกที่ดีหรือว่ามีการมาส่องบ้างไม่ส่องบ้างนะคะ ถ้าเขาว่างเขาก็อาจจะมาส่องก็ได้นะ Empress เพราะเขามีความรู้สึกว่าเฮ้ยคุณอยู่ได้ด้วยตัวเองคุณดูมีความสุขดีอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าสมมติว่าเป็นไปได้คุณก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะ อะไรประมาณนี้นะคะ เรามองว่าเขาส่องนะ ถ้าอย่างเงี้ยเรามองว่าเขาส่องคุณอยู่ เดี๋ยวขอขยายแล้วกันเนาะเขาส่องไหม โอ้ ส่องเลยค่ะ เขาส่องคุณอยู่นะคะ เขาปลื้มปลื้มคุณด้วยอะค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะ เดี๋ยวเรามาดูว่า ในเมื่อเขาส่องแล้วเนาะเขาส่องแล้วเนี่ย แล้วเวลาเขาส่องคุณในโลกโซเชียลอะเขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างนะคะ รู้สึกแบบ มีความลังเล รู้สึกว่าแบบไม่มั่นใจ หรือว่าถ้าคุณเคยเป็นคนที่เคยคุยกัน หรือขาดการติดต่อไป เขาก็มีความรู้สึกว่าอยากกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หกถ้วยเนี่ย มันมีความรู้สึกดีๆที่มันแบบเป็นความรู้สึกที่รู้สึกมาตั้งนานแล้ว บางคนเป็นเพื่อนกัน บางคนรู้จักกันมาตั้งแต่เด็ก บางคนเป็นคนรักเก่า หรือว่าเป็นบางคนอ่ะ เขาอาจจะอายุน้อยกว่า หรือคุณอาจจะอายุน้อยกว่าเขานะคะ โอ้ ได้คุณได้ King of Cups สองใบเลยอะ รู้สึกชอบค่ะ เขาชอบคุณนะ เขาเป็นคนที่แบบอบอุ่นมากๆอะแล้วเขาก็อยากจะมอบความรัก มอบแบบสิ่งดีๆให้คุณ อยากจะหยิบยื่นมิตรไมตรีให้คุณนะคะ คือเหมือนกับเขารู้สึกว่าถ้าก่อนหน้านี้เขาเป็นคนที่ไม่เคยสนใจแบบคุณเลย หรือไม่ได้แสดงออกอะไรเนี่ย เขาเหมือนอยากกลับมาขอโอกาสคุณอีกครั้งหนึ่งอะในการส่องคุณ แล้วมันมีความรู้สึกว่าคุณมีพลังงานด้านบวก คุณเป็นตัวเลือกที่ดี คุณดูสมบูรณ์แบบอะค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าแล้วส่องแล้วหลังจากนั้นความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นอย่างไร แปด แปดดาบ มันเหมือนมันมีอุปสรรค มันมีปัญหาที่ยังไม่สามารถแก้ไขได้ณตอนนี้นะคะ อัศวินถือถ้วยแต่เขาชอบคุณมากๆเลยนะ แบบอยากจะมอบความรัก อยากจะแบบลุยเข้ามาหาคุณแล้วอะแต่มันมีอุปสรรคเยอะ มันติดปัญหาอยู่อะค่ะ โอ้ เดวิล หลงไหลคุณมากนะ คุณเหมือนมีอะไรที่แบบดึงดูดเขา คุณดูมีเสน่ห์เนาะ เขาแบบไม่สามารถลบคุณออกไปจากหัวได้เลยอะ บางทีรูปลักษณ์ภายนอกของคุณอาจจะโดนใจเขา คุณอาจจะดูมีเป็นคนมีความเซ็กซี่ก็ได้นะคะ เขาแบบหลงดูหลงไหลคุณเนาะ ความสัมพันธ์มันจะเป็นแบบไหน เขาว่าอยากเข้ามาคุยกับคุณ เขาอยากมาสานสัมพันธ์ แต่ว่ามันก็ยังมีปัญหาที่มันมีเป็นอุปสรรค แต่มันก็เราคิดว่าสุดท้ายแล้วเขาก็น่าจะติดต่อหรือว่ามีการพูดคุยสื่อสารกับคุณได้อะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าแล้วเขาอะคนนั้นอะชอบคุณไหมนะคะ เขาคนนั้นชอบคุณไหมนะ ลังเลอะสองดาบ ลังเลไม่แน่ใจในความรู้สึกของตัวเองเหมือนแบบ มันต้องมีเรื่องให้ตัดสินใจหรือว่ามันต้องเลือกอะค่ะ ห้าเหรียญ เหมือนกับเขาอะมีความความรู้สึกว่ามันจะไปกันได้ไหม จะชอบดีไหม หรือว่าเขายังมีความเก่าความรักฝังใจเก่าๆอยู่อะ หรือเขาเป็นคนที่เดินจากคุณไปเมื่อก่อนหน้านั้นก็ได้นะ ก็เลยมีความลังเลว่าจะกลับมาดีไหม Tower มันเหมือนมีเหตุการณ์บางอย่างกระทันหันที่ทำให้เขาต้องเดินจาก หรือว่าถ้าเขาเดินจากมาแล้วเขาก็อยากจะเป็นฝ่ายเดินกลับมา เดี๋ยวขอขยายเนาะ ไพ่กองนี้ต้องขยายจริงๆอะค่ะ เขาคนนั้นชอบคุณไหมนะคะ Chariot อืม Strength The World เหมือนกับว่า เขายังไม่มั่นใจอะว่าเขาชอบคุณไหม เพราะว่ามันยังเป็นระยะเวลาช่วงสั้นๆ และเขาอาจจะแบบเลือกหยุดความสัมพันธ์ไป หรือว่าหยุดความสัมพันธ์ไปก่อน ก็เลยไม่ได้แบบว่า ไม่ได้แบบยังไม่ทันได้รู้ใจตัวเองว่าชอบหรือไม่ชอบ แต่พอนานๆไปเขาอาจจะเริ่มมีความรู้สึกว่า เฮ้ย ก็น่าจะชอบแหละ อะไรประมาณนี้เราคิดว่านะ เหมือนกับตอนนี้มันเหมือนตีกันนะคะ ชอบหรือไม่ชอบ ชอบหรือไม่ชอบ ทั้งที่จริงๆเขาก็มีความรู้สึกดีๆให้คุณนะ เรามองว่าเขามีความรู้สึกดีๆให้คุณ แล้วคุณเป็นความสุขของเขา แต่เหมือนกับว่ามันมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้เขาต้องแบบ ฉันไม่ควรชอบนะ หรือแบบมันมีความแตกต่างมากเกินไป หรือว่ามันมีบางอย่างที่สั่งให้เขาว่า อย่าชอบเลย อะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่า แล้วแล้วคุณกับเขาอ่ะจะได้คบกันไหมนะคะ Judgment มันจะมีความยุติธรรมในความสัมพันธ์ครั้งนี้เกิดขึ้นนะ ถ้าเมื่อก่อนมันไม่ได้รับความยุติธรรมอะไรเลยนะคะ Chariot แต่มันมีความแตกต่างกันนะเรื่องระยะทางเรื่องฐานะเรื่องอุปสรรคต่างๆ คุณอาจจะอยู่ไกลกันก็ได้เขาอาจจะเป็นคนต่างชาติ หรือคุณอาจจะเป็นคนต่างชาตินะคะ เออหนึ่งไม้เท้า เราคิดว่ามันมีการเริ่มต้นมันมีการคุยกันนะคะ ถามว่าจะได้คบไหมโอกาสที่มันจะได้คบมันก็มีนะคะ โอกาสที่คุณจะสมหวังมันก็มี เหมือนกับว่าจะได้ได้ศึกษาดูใจกันนะ เดี๋ยวเรามาให้ไพ่นางฟ้านะคะ บอกบทสรุปความรักของคุณกับเขานะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร Free yourself ให้อิสระต่อตัวเอง ให้อิสระต่อเขาเหมือนที่เราบอกว่ามันอาจจะมีการห่างกัน หรือมันต้องมีการแยกย้ายกันไปก่อนนะคะ เหมือนกับว่าไปไปหาความสุขให้ตัวเองไปอยู่กับตัวเองให้เต็มที่นะคะ Very soon แล้วหลังจากที่คุณมีการห่างกันไป มีการปล่อยให้ตัวเองเป็นอิสระจากกันเนี่ย แล้วเร็วๆนี้คุณกับเขาอาจจะได้พบกันนะ อาจจะมีโอกาสได้กลับมาเจอกันนะคะ เหมือนกับว่าคนที่เคยห่างกันไปก็มีโอกาสที่จะได้กลับมาคบกันกลับมาคุยกันมาเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่นะ เรามาดูหกข้อความที่เขาอยากบอกคุณนะคะ ว่าคืออะไรเชื่อใจฉันนะ คุณขโมยหัวใจฉันไปแล้ว ก็แสดงว่าตอนที่เขาลังเลไม่แน่ใจเนาะ ตอนนี้เริ่มจะมั่นใจแล้วหรือเปล่าว่าหัวใจไม่ได้อยู่ที่ตัวเองแล้ว ถ้าคุณคือเค้กฉันก็อยากกินคุณ พอเริ่มรู้ใจก็เริ่ม เริ่มเริ่มแล้ว ฉันรักคุณมาก ขอให้คุณมีวันที่ดี ยอมรับความจริง เขาอาจจะยอมรับความจริงแล้วว่าฝืนไม่ไหวอะค่ะ เขาชอบคุณนะ ไม่อยากจะฝืนแล้วอะคือก่อนหน้านั้นคือฝืนว่าไม่รักไม่รักอะแต่ว่าตอนนี้มันน่าจะแบบได้คำตอบชัดเจนแล้วอะค่ะ ก็สรุปว่าเวลาเขาส่องคุณในโลกโซเชียลเขารู้สึกยังไง เขารู้สึกว่าเออคุณเป็นคนที่แบบดูสมบูรณ์แบบนะ คุณดูแบบดูน่ารักนะ คุณดูแบบว่า มันมันดูแบบมันดูดึงดูดอะค่ะ มันดูน่าหลงไหล มันมีความรู้สึกว่ายิ่งดูไปนานๆยิ่งหลงไหล ยิ่งดูไปนานๆยิ่งมีมนต์สะกด ยิ่งดูไปนานๆยิ่งแบบอยากสื่อสารอะคือแบบตอนแรกๆมันคุณอาจจะดูแบบ เขาอาจจะดูเฉยๆกับคุณอะดูเหมือนไม่ได้มีอะไรอะแต่พอเริ่มส่องส่องส่องไปหรือแบบมีโอกาสได้กลับมาส่องคุณอีกครั้งหนึ่งความรู้สึกมันจะเปลี่ยนไปอะค่ะ อยู่ๆคุณก็ดูมีเสน่ห์ขึ้นมา อยู่ๆเขาก็ดูสนใจคุณขึ้นมา แต่เขาก็พยายามปฏิเสธตัวเองว่าไม่นะฉันไม่ได้ชอบ ไม่นะฉันไม่ได้รู้สึกดี แล้วก็อาจจะมีการห่างจากคุณไป แล้วแบบพอห่างไปแล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยฉันชอบคนนี้ ฉันรู้สึกดีกับคนนี้ ก็อาจจะมีการกลับมานะคะ แล้วก็อาจจะแบบมามาแบบทำให้ชัดเจนหรือมีการเริ่มต้นพูดคุยกันนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองยังไงก็ขอให้คุณคนที่เลือกไพ่กองที่สองมีความสุขสมหวังในความรักนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ฝากแชร์ฝาก subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย